สวัสดีค่ะ ครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เราจะแกงส้มมะละกอใส่ถั่วฝักยาวใส่ปลากระป๋องนะคะ เป็นเมนูพื้นบ้านเลยค่ะ น้ำแกงข้นๆ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบของเรานะคะ ขาดไม่ได้ก็มีมะละกอค่ะ วันนี้เราจะใช้มะละกอที่มีความห่ามเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ มะละกอก็จะเริ่มออกเหลืองๆนิดนึงนะคะ จะเพิ่มความหวานและทำให้แกงส้มของเราอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ ใบมะกรูดนะคะ เพิ่มความหอมให้กับแกงส้มของเราค่ะ ปลากระป๋องเอาเฉพาะเนื้อนะคะ ประมาณสามกระป๋องนะคะ ครัวแคมป์บ้านๆใช้สามกระป๋องค่ะวันนี้ ส่วนพริกแกงนะคะ จะประกอบด้วยพริกนะคะ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่าตะไคร้ เกลือแกง แล้วก็มีกะปิประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ วันนี้เราจะตำพริกแกงส้มเองนะคะ ส่วนเครื่องปรุงของแกงส้มก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะ น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมเครื่องแกงเลยนะคะ เราก็จะมาซอยตะไคร้ก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปโขลกนะคะ ส่วนข่าอ่อนนะคะ เราก็จะมาซอยเป็นแว่นๆเช่นกันค่ะ ส่วนใบมะกรูดนะคะ เราก็จะฉีกไว้นะคะ เอาก้านตรงกลางแข็งๆออกเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ฉีกเอาไว้เลยนะคะ ไว้เพิ่มความหอมให้กับแกงส้มของเรานะคะ กระชายนะคะ เราจะใช้ประมาณ สามถึงสี่ หัวนะคะ เราก็จะซอยฝอยๆเลยค่ะ แล้วจะไปโขลกในพริกแกงนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือฝานมะละกอกันนะคะ ก่อนเราจะฝานเราก็เอาน้ำมานะคะ น้ำเปล่าใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็บีบมะนาวไปประมาณหนึ่งซีกนะคะ น้ำมะนาวกับน้ำเกลือจะช่วยล้างยางมะละกอนะคะ แล้วทำให้มะละกอของเรากรอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือฝานกันเลยค่ะ มะละกอที่เราเตรียมมานะคะ เราก็คว้านเอาเมล็ดออกให้เรียบร้อยนะคะ เราจะฝานเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ไม่ได้บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ ฝานแช่ไปในน้ำได้เลยนะคะ เราล้างยางมะละกอนะคะ แช่ไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้ามะละกอห่ามๆก็จะทำให้แกงส้มของเรารสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ มีความหวานของตัวมะละกอซึ่งเราก็จะไม่ต้องใส่น้ำตาลไปเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ฝานประมาณนี้เลยค่ะ ฝานเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้แบบนี้นะคะ ส่วนถั่วฝักยาวนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ประมาณนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใช้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือโขลกพริกแกงกันเลยนะคะ ใส่เกลือแกงลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยข่าตะไคร้ที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ พริกแห้งนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เม็ด ความเผ็ดตามต้องการเลยนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ พอบุบๆประมาณนี้นะคะ เราก็จะเติม หอมแดงกับกระเทียมลงไปได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราใส่กะปิลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ โขลกให้เข้ากันเลยนะคะ ตามด้วยกระชายนะคะ ที่เราซอยเอาไว้นะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้พริกแกงส้มแล้วค่ะ แต่ครัวแคมป์บ้านๆจะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ใส่ปลาลงไปโขลกด้วยจะทำให้น้ำแกงส้มของเราเข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ น้ำแกงส้มของเราก็จะข้นๆและนัวค่ะ จะใส่ไปประมาณ สองถึงสาม ตัวนะคะ เอาเฉพาะตัวปลาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะโขลกให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เมื่อเราโขลกเป็นเนื้อเดียวกัน เราจะตักพักเอาไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือแกงเลยนะคะ จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ แปดร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตั้งให้เดือดเลยค่ะ เราตั้งไฟจนน้ำเราเดือดแล้วนะคะ เราก็เตรียมเครื่องที่เราโขลกเอาไว้นะคะ พริกแกงกับเนื้อปลากระป๋องนะคะ ที่เราโขลกเอาไว้เรามาใส่ได้เลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราคนให้น้ำแกงของเราเข้ากันได้ดีนะคะ ตั้งต่อไปอีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ เราจะเคี่ยวน้ำแกง ให้เนื้อปลาของเราฟูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ระหว่างที่เราต้มนะคะ สามารถใส่ใบมะกรูดลงไปได้เลยนะคะ บางส่วนนะคะ เพิ่มความหอมให้กับน้ำแกงของเราค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป สองช้อนโต๊ะนะคะ เนื่องจากว่ามีความเค็มจากกะปิแล้วก็เกลือที่เราตำกับพริกแกงไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำแกงของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะ สามารถใช้ไฟกลางได้เลยนะคะ น้ำแกงของเราเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่มะละกอลงไปได้เลยนะคะ นะคะ มะละกอที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะต้มต่อจนกว่ามะละกอของเราจะสุกนะคะ นะคะ มะละกอของเราเริ่มจะสุกนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก สามช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นชิมรสชาติได้เลยนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานเผ็ดนะคะ เปรี้ยวหวานเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลยนะคะ ส่วนผงปรุงรสใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ครัวแคมป์บ้านๆใส่ครึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อเราปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปได้เลยค่ะ ถั่วฝักยาวที่เราเตรียมไว้นะคะ ถั่วฝักยาวของเราจะสุกง่ายนะคะ หลังจากนั้นตามด้วยเนื้อปลากระป๋องที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ แกงส้มของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ โรยใบมะกรูดลงไปเล็กน้อยนะคะ ส่วนที่เหลือ เนี่ยค่ะ แกงส้มมะละกอใส่ปลากระป๋องของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ หากใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามครัวแคมป์บ้านๆไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ แกงส้มมะละกอใส่ปลากระป๋องนะคะ น่าทานมากๆค่ะ เพียงแค่นี้แกงส้มของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ น้ำแกงข้นๆนะคะ หอมๆเครื่องแกงที่เราตำเองนะคะ รสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ